ก่อนไปรับชมคลิปขอฝากกดคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ Robux หมดไม่พอใช่ไหม นี่เลยร้านมารุช็อป ร้านเติม Robux ระบบอัตโนมัติและระบบ ID Pass ระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เราใส่ ID กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมในราคา rate 5.5 หลังจากซื้อเสร็จ Robux จะใช้เวลา 5-7 วันในการส่งเข้า ID และระบบ ID Pass เพียงแค่เราใส่ ID และ Password ใน Roblox หลังจากเลือกสินค้าเสร็จแล้ว ให้เรารอ 12-24 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับตามระดับคิว ไวที่สุดก็ 1 ชั่วโมง ถ้าท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน Maru Shop ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ID Pass และ VIP Server เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์ crystalshop.com นอกจากนี้ยังมีบริการรับกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits และ King Piece รับกดเพชรใน map All Star Tower Defense และยังมีบริการรับฟาร์มใน map Blox Fruits อีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะพี่ก็จะมาสอนสร้างเสื้อนะครับผมสร้างเสื้อใส่เองใน Roblox เนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าต้องทำยังไงบ้างเนาะก่อนอื่นนะครับผมน้องต้องมีโปรแกรมตัวนี้ก่อนนะครับโปรแกรม paint.net นะฮะตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งตัวดาวน์โหลดของโปรแกรมตัวนี้ไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับโอเค ถ้าเรามีโปรแกรมนี้แล้วนะครับ ก็ให้เรามาที่เกมเนาะแล้วก็ให้เรามาที่สร้างกลุ่มนะครับผมสร้างกลุ่ม ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด create กลุ่มนะครับ ตรงนี้ให้เราตั้งชื่อกลุ่มของเรานะครับผม นี่ก็จะเป็นชื่อกลุ่มของพี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายของกลุ่ม แล้วก็ตรงนี้นะครับให้เราใส่รูปกลุ่มของเราเนาะ พี่ก็ใช้รูปนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะให้ติ๊กนะครับ ถ้าติ๊กตรงนี้นะครับ ใครก็สามารถเข้ากลุ่มเราได้ แล้วก็ถ้าติ๊กตรงนี้นะเราต้องทำการอนุมัติก่อนเขาถึงจะเข้ากลุ่มเราได้นะครับ โอเค แล้วก็ทำการสร้างกลุ่มนะต้องเสียตังค์100 Robux นะครับผม เมื่อเราสร้างกลุ่มเสร็จแล้วนะครับผมมันก็จะเด้งมาที่หน้านี้เนาะให้เรามาที่ Store นะครับผมแล้วก็มาตรง Create นะครับผมตรงนี้นะครับ พอมาถึงหน้านี้แล้วนะครับผมมันก็จะให้เราเลือกนะว่าเราจะสร้างอะไรเสื้อนะครับ T-shirt แล้วก็กางเกงอะไรเงี้ยเราจะเลือกได้นะครับ ก็ให้เราดาวน์โหลดฟอร์มมาก่อนนะครับ ฟอร์มของชุดเสื้อนะตรงนี้นะครับ นี่นะให้เรากดดาวน์โหลดตัวนี้ไปนะครับผม โอเค เมื่อเราได้ไฟล์ภาพนี้แล้วนะครับผมให้เราเปิดโปรแกรมตัว paint.net ตัวนี้มานะครับ อันนี้ก็จะเข้าสู่การสร้างเสื้อแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกนะครับเสื้อที่เราเซฟไว้นะ template ที่เราเซฟไว้เนี่ยอันนี้ก็คือ template ของเสื้อนะ อันนี้ template ของกางเกงนะครับ อ่ะก็เมื่อเราอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะ มันก็จะบอกว่าชิ้นส่วนตรงไหนนะ คือตรงไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะคือช่วงหัวไหล่นะครับผมคอนะครับ ไปถึงหัวไหล่ฝั่งนี้เลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงตัวนะครับผมลำตัวข้างซ้ายลำตัวข้างขวาข้างหลังนะครับ แล้วก็อันนี้ข้างใต้ตัวนะครับ ไอ้ตรงชิ้นนี้นะครับสองชิ้นนี้ก็จะเป็นแขนซ้ายกับแขนขวานะครับ โอเค ก็ให้เราลบสีเก่าออกให้หมดก่อนนะครับ อ่ะ ลบสีเก่าออกให้หมด พี่ก็จะลบส่วนไหล่ก่อนนะครับ ลบให้หมดเลยนะครับ อ่ะ พี่ก็จะลบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ให้เราหา background นะครับผม background มาใส่เนาะ ก็ให้เรากดบวกที่ตรงนี้ก่อนนะครับ สร้าง layer ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกไฟล์มานะครับผม หาวอลเปเปอร์ที่เราจะใช้นะครับ อย่างพี่เอาเสื้อสีทองแล้วกันเนาะ อันนี้นะครับ แล้วก็เลือกช่วงนะครับ ว่าน้องจะเอาช่วงไหน อ่ะ พี่จะเอาช่วงที่มัน ไม่ทองมากแล้วนะประมาณนี้นะครับ พี่จะประมาณนี้ อ่ะแล้วเราก็กด Ctrl C นะครับ Ctrl C แล้วก็มาตรงนี้ คลิกที่ layer 2 แล้วก็ Ctrl V นะครับ วางนะ อ่ะ ทีนี้พี่ก็จะได้พื้นหลังสีทองมาแล้วนะครับ แล้วก็ลากนะครับผม คุมให้สักเหลือสักประมาณนี้นะ เพราะว่าช่วงนี้มันจะเป็นชิ้นส่วนของมือเรานะครับผม อ่ะ แล้วก็ดึงลงมาข้างล่างนะครับ อ่ะ เห็นปะ เราก็จะได้เสื้อสีทองมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงแขนของเรานะครับ ก็เมื่อเราได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เราคลิกที่ background นะแล้วเราก็ลบไอ้พวกตัวหนังสือพวกนี้ออกนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวพี่จะเริ่มลบเลยแล้วกันเนาะ อ่ะ คราวนี้พี่ก็ลบหมดแล้วนะครับ ก็เราก็จะได้แบบนี้มาแล้วนะครับผม ก็สำหรับใครนะครับผมที่แบบวาดรูปสวยนะฮะ ก็มากดที่ดินสอนะครับ แล้วเลือกสีแล้วก็วาดได้เลยเนาะ ใครจะเอาแบบไหนนะ แต่สำหรับพี่นะครับ พี่ก็วาดรูปไม่สวยนะ พี่ก็จะตัดแปะเอาแล้วกันเนาะ ก็สำหรับ keyword ในการหานะครับผมภาพตัดแปะนะครับ อันนี้นะครับผม Tuxedo T-shirt นะครับ พี่ก็จะใช้ keyword อันนี้นะในการหาภาพตัดแปะนะครับ ก็น้องๆก็เลือกเอานะว่าจะเอาภาพไหน แต่พี่ว่าพี่จะเอาภาพนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็บันทึกรูปภาพเป็นนะ แล้วน้องก็จะไปเซฟที่ไหนก็ แล้วแต่น้องเลยนะครับ โอเค แล้วเราก็กลับมาที่โปรแกรม paint.net ของเรานะครับ สร้าง layer ก่อนแล้วกันนะ สร้าง layer นะครับ layer 3 แล้วก็เปิดไฟล์ แล้วก็มาที่ Open ก็ดูที่เราเซฟไว้นะครับ อ่ะ อันนี้พี่เซฟไว้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ต้องเอาสีขาวออกก่อนนะครับ เอาสีขาวออกก่อน อ่ะ ปึ๊บ ทีนี้เราก็มาที่ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้จะเป็นการตัดนะครับผมตัดรูป อ่ะก็ตัดอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ Ctrl C นะครับ Copy นะครับผม Ctrl C แล้วก็มาที่ตัวนี้ Layer 3 แล้วก็วางนะครับอ่ะทีนี้เราก็จะได้ภาพตัดแปะของเราแล้วนะครับ แล้วก็เลือกเล็งให้ถูกแล้วกันนะน้องๆก็จะวางให้ตรงนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ได้ไหม ขอขยายนะครับ มันก็ภาพมันก็จะแตกหน่อยๆแล้วก็สำหรับใครวาดภาพสวยเนี่ยก็จัดได้เลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะทีนี้พี่ก็ได้ภาพตัดแปะของพี่มาแล้วนะครับคิดว่ากลางนะประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้โอเคเมื่อเราได้แบบปกคอแล้วก็เน็กไทมาแล้วนะครับใครอยากจะตัดเส้นก็ตัดได้นะก็มาที่ดินสอนะครับแล้วก็ลากทับไปนะเพื่อความสวยงามเนาะก็ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเงานะเงาของชุดนะครับก็นี้นะครับผมก็จะเป็น keyword ในการหาเงาของเสื้อนะครับ Roblox Shirt Shading นะครับผมน้องๆก็เลือกเอานะครับว่าน้องๆจะใช้เงาแบบไหนนะในการแบบมาสวมทับนะครับผมโอเคเมื่อเราเลือกได้แล้วนะครับเมื่อเราเลือกได้สักอันหนึ่งแล้วนะฮะถ้าสมมติว่าน้องเลือกอันนี้นะครับผมให้เราทำการคลิกขวานะครับแล้วก็บันทึกรูปภาพเป็นตรงนี้น้องจะไปเซฟไว้ตรงไหนก็แล้วแต่น้องๆเลยแล้วกันนะครับให้เรากลับมาที่เดิมเนาะตัวโปรแกรม Paint.net นะครับให้เราเพิ่ม layer นะครับมาอีกอันหนึ่งเป็น layer ที่4นะฮะแล้วก็กดที่ไฟล์แล้วก็ Open นะครับ พี่เลือกเอาอันนี้นะครับ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ ให้เราเหมือนเดิมนะทำการตัดนะครับผมแล้วก็ Ctrl C นะครับ Ctrl C เรียบร้อย ก็กลับมาที่ภาพเดิมของเรานะฮะมาที่ layer 4นะแล้วก็ Ctrl V นะครับ ทีนี้เราก็จะได้เงามาแล้วนะครับ เงาเราก็เอาไว้ข้างล่างเลยแล้วกันเนาะ เอาไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็จัดเงานะครับผมให้มันตรงกับชุดของเรานะครับ อ่ะประมาณนี้นะพี่ว่าน่าจะตรงแล้วนะครับแต่รู้สึกว่าเน็กไทของพี่มันเบี้ยวๆไงก็ไม่รู้อ่ะ น่าจะตรงแล้ว พี่ไม่ชอบกระเป๋าเลยอ่ะ <laughs> พี่ไม่ชอบกระเป๋านะพี่ขอตัดเอากระเป๋าออกได้ไหม ตัดกระเป๋าแล้วกันนะครับพี่ก็จะตัดกระเป๋าตรงนี้ออกเนาะ ชึบ อ่ะ แล้วก็เลื่อนกระเป๋า เอาไว้ตรงนี้ น่าจะได้ <laughs> น่าจะได้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ตรงคอนะครับผมพี่แนะนำให้ลบออกนะครับ ลบช่วงคอนะฮะสักประมาณ10ให้เรามาคลิกที่ตรงนี้เนาะพื้นหลังของเรานะครับ ลบช่วงคอไปนะครับ สักประมาณนี้มันจะได้เห็นเนื้อที่คอนะครับจะดูแบบสมจริงขึ้นมาหน่อยนึงเนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับพอได้อย่างนี้แล้วนะครับให้เรากดมาที่ background เนาะให้ตัดรอยขาวออกนะครับรอยขาวก็คือช่วงระหว่างข้อต่ออะไรพวกนี้นะครับ ให้เรา เล็งดีๆแล้วกันเนาะ เท่านี้ก็เกือบจะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ให้เรามาที่ชุดเงานะครับ เงาตรงนี้นะครับ มันจะบังเนื้อที่แขนของเราเนาะ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นเนื้อที่แขนเรานะ เงาส่วนเกินตรงนี้พี่จะเรียกมันว่าเงาส่วนเกินแล้วกันเนาะ ชุบ ทีนี้เราก็ จะมาทำขอบของแขนเสื้อนะครับ ก็มาที่ตรงนี้นะครับ เส้นตรง เลือกตรงนี้ ประมาณนี้ ลากไปเลย อันนี้จะเป็นขอบแขนเสื้อของเรานะครับ เป็นไงบ้างตอนนี้ น่าจะพอได้แล้วนะครับ น่าจะพอได้แล้ว สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะเอารูปอะไรมาแปะก็แปะได้นะครับ แปะได้ อย่างพี่เดี๋ยวพี่จะเอารูปมังกรมาแปะข้างหลังนะครับ มา พี่ได้รูปมังกรมาแล้ว เดี๋ยวพี่จะมาแปะข้างหลังเสื้อนะครับ วางไว้ข้างบนสุดเลยแล้วกันเนาะ ข้างบนสุด ข้างบนสุด แล้วก็ย่อขนาดมันลงมา ประมาณนี้ น่าจะได้ โอเค มังกรทองกับเสื้อทองนะฮะ ประมาณนี้ พี่ว่าน่าจะโอเคแล้วเนาะ แล้วก็ต่อไปนะ พี่ก็จะเอารูปมังกรนะฮะ มาวางที่แขนเสื้อทั้งสองข้างนี้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ รู้สึกว่ามันมีอะไรขัดๆไหม พี่รู้สึกว่ามันมีอะไรขัดๆนะครับ <laughs> ก็คือมันต้องมีชายลงมาเนาะ มันต้องมีชายลงมาเนี่ย อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ น่าจะได้แล้ว มันเป็นชายเสื้อเนาะ แล้วก็ตรงนี้พี่จะเขียนกระดุมดีไหม ไม่ดี <laughs> เดี๋ยวมันไม่สวย โอเค พี่ว่าประมาณนี้น่าจะโอเคแล้วมั้ง เดี๋ยวลองเซฟกันเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับใครที่จะเซฟนะครับผมก็มาที่ไฟล์นะครับผม แล้วก็ save as นะครับ พี่แนะนำมันเป็น PNG นะครับ PNG ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใครจะพิมพ์ชื่อเป็นเสื้ออะไรก็แล้วแต่เลยนะครับผม FF Save โอเค เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เซฟเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ต่อไปนะครับผมให้เรามาที่ เกม Roblox ของเรานะครับ แล้วก็เลือกไฟล์นะ เลือกไฟล์เสื้อนะครับ เลือกไฟล์ แล้วก็ ที่เราสร้างไว้นี่ก็คือตัวนี้เนาะ FF แล้วก็ต้องเสียตังค์นะครับในการอัปโหลดเสื้อนะครับ 10 Robux นะ ไม่เป็นไรนะครับ เสียได้ โอเค ทีนี้เราก็อัปโหลดเรียบร้อยแล้วนะสำหรับใครที่แบบอยากจะตั้งขายนะให้มาตรงนี้นะครับผม มาที่ Configure นะครับ แล้วก็มาที่ Sell เนาะ ก็เปิดขายนะครับผม ใครอยากจะขายขายไปนะครับ ถ้าเราตั้งขายเสื้อ 5 บาทนะ เราจะโดน 70% นะ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นพรีเมียมนะ ถ้าเราเป็นพรีเมียมนะครับ เราจะโดนแค่ 30% เนาะ พอเราอยากตั้งขายเสร็จเราก็กด save นะครับ ตรงนี้เนาะ โอเค 5 บาท <laughs> ตั้งขาย 5 บาท โดนภาษี 3 บาทจาก Roblox นะเท่ากับเสื้อตัวนี้เราขายได้แล้วนะคะ2 Robux นะ 1 ตัวเราจะได้แค่2 Robux นะ โอเค ก็คือพี่ตั้งขายแล้วล่ะ ตั้งขำๆนะครับผม เมื่อเราตั้งขายเสร็จแล้วนะครับ เราอยากจะใส่เสื้อของตัวเองนะ ให้เรามาที่อวตารนะครับ มาที่อวตาร อ่ะ อันนี้ก็คือเสื้อของเรานะครับผม เสื้อทองแดงเห็นไหม ชึบกดใช้งานนะครับผม แล้วเราก็ลองเข้าเกมดูนะครับ หรือจะรอดูตรง preview ก็ได้นะ แต่พี่เดี๋ยวเข้าเกมให้ดูแล้วกันเนาะ อ่ะ ตอนนี้เราก็เข้าเกมมาแล้วนะครับ ก็ดูเสื้อที่พี่สร้างนะครับผม ก็นี่นะครับ สวยปะ นี่นะครับ ลายมังกรที่แขนนะครับ ที่พี่ทำใส่ไว้นะครับ แล้วก็ลายมังกรที่ข้างหลังนะครับ อย่างเท่เลยวะ อย่างเท่วะ <laughs> โอเคท่านผู้ชมก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการสอนทำเสื้อใส่เองหรือว่าทำเสื้อขายนะครับผมก็ขอบคุณน้องๆทุกคนแล้วกันนะที่รับชมกันจนจบนะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Of things we know.